สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นมะเดื่อนะฮะ มะเดื่อฉิ่งนะครับ นี่นะฮะปลูกในกระถาง นะครับ ประมาณ หนึ่งปีนะฮะ แล้วก็ ที่จะ มาพูดถึงวันนี้ก็คือการขยายพันธุ์นะครับสำหรับมะเดื่อ อันนี้นะฮะ ผมขยายพันธุ์โดยการ ตอนกิ่งนะครับตอนง่ายๆนะครับ ครับใช้ ดิน หรือว่าเป็น ขุยมะพร้าวผสมดินก็ได้นะครับหรือว่าดินที่ซื้อมาอะไรก็ได้นะฮะ นะครับ มัน จะออกรากไม่ยากนักนะฮะง่ายมากนะครับนี่คือลูกมันนะครับสามารถที่จะ นำมากินเป็น ผักนะครับในการทานข้าวทานขนมจีนทาน ข้าวยำนะครับนะครับกินกับน้ำพริกน้ำบูดูอะไรก็ได้นะฮะสำหรับมะเดื่อฉิ่งนะฮะ นะครับ แล้วก็ ผมก็ตอนกิ่งมาหลายกิ่งแล้วนะครับนี่จะเห็นได้ว่านะครับนี่ก็รอยตอน หนึ่ง สองนะครับ นี่ก็คือเพิ่งตัดมานะครับอันนี้นะฮะก็คืออันนี้นะครับ ขยายพันธุ์แจกเพื่อนบ้านมั่งนะครับใครมาขอผมก็ทำให้นี่ก็มี อ่ามีคนมาขอให้ให้ อยากได้นะฮะให้ทำให้ผมก็ทำให้นะครับก็ตอนกิ่งนะครับนี่รอยตัดนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับผมตัดจากตรงนี้นะ ดูรากขาวๆนะที่ ออกมานะครับ ยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันก็ รากก็จะประมาณนี้นะครับพอรากได้ประมาณนี้เราก็ ตัดมา ใส่ถุงนะครับ ชำในถุงนะฮะปลูกในถุงหรือว่าจะลงกระถางเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับเห็นไหมมีลูก ติดอยู่ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไป ใส่ถุงนะครับ สำหรับมะเดื่อนะฮะ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแม่พันธุ์ก็สามารถที่จะซื้อนะครับ กับ ร้านขายต้นไม้ทั่วไปก็มีนะฮะ นะครับ งานประจำปีงาน กาชาดอะไรก็ในโซนต้นไม้ก็จะมีต้นนี้ขายหรือว่าร้านต้นไม้ ทั่วไปนะครับ ต้นมะเดื่อเนี่ยมันจะขึ้นถ้าเป็นมะเดื่อในธรรมชาติบ้านเรานะครับมันก็จะขึ้นตาม หนองบึงนะ ลำคลองนะครับ ครับแต่อันนี้น่าจะเป็นของ ที่เขา ทำมาเป็นเป็นเรียกว่า ตัดตอนพันธุกรรมอะไรหรือเปล่านะเป็นแนวเกษตรนะครับทำให้ต้นนั้นต้นเล็กนะครับแล้วก็มีลูกดกนะครับ นะครับแล้วก็มีลูกตลอดทั้งปีนะฮะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปลงถุงนะครับพอเราเอาไปลงถุง นะครับ สัก เดือนสองเดือนนะครับ แล้วก็เอามาลงกระถางนะครับ ใส่ปุ๋ยอะไรนะก็ปลูกปกติทั่วไปวางมุมไหนก็ได้ของบ้านนะครับ ก็สวยงามด้วยแล้วก็ ทานได้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ